อย่างเลยบ้านโนนงิ้วอยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเขามีการบริหารจัดการที่ดีมากๆเป็นหมู่บ้านพึ่งพาตนเองนะคะคนในชุมชนก็อยู่กันอย่างมีความสุขเป็นชุมชนเข้มแข็งเขามีวิธีการอย่างไรนะคะซึ่งทำให้ได้รับรางวัลต่างๆตามมามากทีเดียวนะคะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณอภิคณาเขื่อนแก้วค่ะ
โรงเรียนเชื่อมชุมชนเป็นสิ่งสำคัญที่ชาวบ้านและครูโรงเรียนบ้านโนนงิ้วสร้างให้เป็นบรรทัดฐานให้กับลูกหลานได้เรียนรู้กับครูชาวบ้านและชาวบ้านเองก็ได้แสดงศักยภาพเช่นการสอนทำขนมต่างๆการทำน้ำพริกผักสดหาวัตถุดิบได้ในชุมชนฝีมือน้องๆส่งเข้าประกวดและผู้สูงอายุรายนี้คือคุณตาสุขอินงามวัยแปดสิบเอ็ดปีพร้อมที่จะถ่ายทอดงานจักสานให้กับลูกหลานได้สืบทอดต่อไป นอกจากนี้การแสดงดีดพิณและรำสามเผ่ายังสะท้อนถึงการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนที่นี่คือเขมรลาวสวย ต่างมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์และอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข และที่นี่เป็นแหล่งต้นกำเนิดของการทอผ้าไหมกลุ่มแม่บ้านก็จะทำการเลี้ยงไหมทอเองมีทั้งลายหมี่ดึงลายสิริมงคล ราคาเริ่มต้นที่แปดร้อยบาทถึง สองพัน บาทสร้างรายได้แบบไม่ต้องออกไปทำงานในต่างจังหวัดเลยล่ะค่ะ
ค่ะงานฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะ ฝีมือล้วนๆค่ะ ภูมิใจสิคะ เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ให้ความร่วมมือกันดีค่ะ เป็นสามัคคีดีด้วยค่ะ ก็ถือว่ายกนิ้วให้เลย ยกนิ้วให้เลยค่ะ จะไปโชว์ในที่ต่างๆ แล้วก็จะเอาจากที่นี่ไปโชว์ ใครต้องการที่จะขายมีรายได้เสริมอย่างดีนะคะนี่
ตรงนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของหมู่บ้านจริงๆแล้วก็มีหน่วยงานที่ให้ความสนใจ เป็นการต่อยอดทำให้กลุ่มอาชีพเหล่านี้ เกิดขึ้นในชุมชนซึ่ง สามารถเป็นฐานเรียนรู้ให้กับระดับหน่วยงานต่างๆที่ออกมาเยี่ยมชมเราแม้กระทั่งต่างประเทศระดับหน่วยงานทางภาควิชาการก็มาประจำ
นอกจากนี้บ้านโนนงิ้วยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ที่หลากหลายเช่นการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารวัชพืชต่างๆไว้ใช้รดพืชผักปลอดสารพิษโดยหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถนำไปใช้ได้ ส่วนการทำน้ำยาล้างจานและน้ำยาอเนกประสงค์เหล่านี้ต่างก็นำไปใช้ในครัวเรือนและจำหน่ายในราคาย่อมเยาดูกลุ่มแม่บ้านกันแล้วมาดูกลุ่มพ่อบ้านกันบ้างนะคะเขามีรายได้เสริมจากการทำกระถางยางรถยนต์โดยพ่อบ้านเหล่านี้บอกว่ารับซื้อยางรถยนต์มาเส้นละ ยี่สิบ บาท ราคาขายประมาณ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นการนำของเหลือใช้มารีไซเคิล สร้างมูลค่าเพิ่ม และใช้ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ประดับหน้าบ้านได้อย่างสวยงาม นอกจากนี้ทางวัดทุ่งสว่างโนนงิ้วยังได้ปลูกไผ่สีทองบริเวณวัดพื้นที่สามไร่จำนวน สองร้อย ต้น และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนและโรงเรียนพร้อมทั้งเพาะพันธุ์ให้ชาวบ้านได้นำไปปลูกและนำหน่อไม้ไปรับประทานได้อีกด้วยค่ะ วันนี้เรามาดูเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านโนนงิ้ว มีมากมายหลากหลายมากเลยจริงๆค่ะ มีของดีในชุมชนที่นี่
เออ
แล้วนอกจากนี้นะคะ นี่จะเป็นไผ่เศรษฐกิจของบ้านโนนงิ้วด้วยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า
จ้า
เอ๊ะ มีหน่อไม้ให้เราทานหรือเปล่านะคะ วันนี้คุณยายพาไปดูหน่อยค่ะ ว่าต้นไหนที่มี หน่อไม้บ้าง อ่า
อืม
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
เออ
นี่ก็เป็นป่าไผ่ที่เยอะที่สุดในหมู่บ้านใช่ไหมคะคุณยาย
น้ำ จ้า
อืม
เยอะที่สุด
อันนี้ถ้าชาวบ้านมาขุดมาได้เลยใช่ไหมคะ
จ้ามาได้เลย
อืม
แต่มาขอหน่อไม้เนี่ยเด้อหลวงพ่อ
ผู้นำชุมชนบอกอีกว่ามีต้นแบบการบริหารจัดการมาจากบรรพบุรุษ แม้ว่าบ้านโนนงิ้วจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังคาเรือน ประชากรประมาณ แปดร้อยสามสิบสอง คน ชาวบ้านประกอบอาชีพทำนา หลังจากนั้นก็จะส่งเสริมให้คนในชุมชนรวมกลุ่ม มุ่งมั่นพึ่งพาตนเอง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยมีการจัดตั้งกองทุน ทำให้สมาชิกมีเงินหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ และตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง แบบครบวงจร และเป็นชุมชนที่มีความสุขแบบยั่งยืนจริงๆค่ะ อภิคณาเขื่อนแก้ว thai pbs รายงาน
ท่านผู้ชมคะชุมชนดีเด่นบ้านโนนงิ้วที่อำเภอจอมพระนะคะเรามีสายของคุณจันเพ็ญลายทองเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนงิ้วพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะผู้ช่วยจันเพ็ญคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะถามทางท่านผู้ช่วยนะคะว่าหมู่บ้านเรามีวิธีการมีหลักยึดยังไงคะที่ทำให้คนในหมู่บ้านสามัคคีกันแล้วก็ช่วยกันสร้างเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเข้มแข็งในชุมชนของเราค่ะผู้ใหญ่ผู้ช่วยคะ
อ่าคือแรกๆเลยเราก็มีแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้บ้านโนนงิ้วของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็เนื่องจากว่า
ค่ะ
อ่าสุขภาพนะคะสุขภาพของคนในชุมชนนะคะเราเราเน้นในเรื่องของสุขภาพเมื่อก่อนนี้คนในชุมชนเราจะเป็นเกี่ยวกับ มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารที่ไม่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
อ่าเรื่องกินอาหารไม่ปลอดภัยก็อย่างเราก็เลยได้หันมาผลิตอาหารที่มันปลอดภัยก็เลยมาทำทำนาอินทรีย์นะคะเมื่อก่อนนี้ทำนาเคมีค่ะใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าก็เลยทำให้ รู้สึกว่าสุขภาพของคนในชุมชนไม่ค่อยจะดีนะคะเราก็เลยได้หันมาทำเกี่ยวกับพวกปุ๋ยอินทรีย์ผลิตเองใช้เองในหมู่บ้านเรานะคะ
อืม
แล้วก็เราก็ได้แรงสนับสนุนนะคะจากทางอำเภอนะคะเกษตรอำเภอก็ให้เกี่ยวกับ
ค่ะ
ความรู้นะคะอบรมให้ความรู้ของเกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากทำปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็หันมาทำน้ำหมักชีวภาพที่เป็นสารเด้งนะคะน้ำหมักชีวภาพก็คือน้ำหมักจากผักนะคะแล้วก็จากผลไม้ที่เป็นสารเด้งให้การเจริญเติบโตกับข้าวของเราอย่างนี้นะคะทำให้
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ ก็เลยทำให้สุขภาพของคนในชุมชนเรานี้ดีขึ้นนะคะดีขึ้นนะคะไม่ค่อยจะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกความดันแล้วก็เบาหวานค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะและสิ่งที่เห็นนะคะก็คือไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมปุ๋ยอินทรีย์นะคะน้ำชีวภาพใดๆก็ตามก็จะเป็นการรวมพลังนะช่วยกันทำใช่ไหมคะของคนในหมู่บ้านก็เลยทำให้สนิทกันรักใคร่กันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะชาวบ้านสามัคคีกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็นภาพนะคะจากรายงานที่ผู้สื่อข่าวเราทำเราจะเห็นเลยนะคะว่าแต่ละกลุ่มก็จะมีการรวมกลุ่มกันนะคะกลุ่มผู้สูงอายุก็สอนวิชาเด็กๆนะคะกลุ่มผู้หญิงกลุ่มผู้ชายก็เอายางมาทำเป็นกระถางต้นไม้บ้างนะคะมีการรวมกลุ่มกันดีในหมู่บ้านนั้นที่ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่จะสร้างความสามัคคีใช่ไหมคะก็คือหากิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันนะผู้ช่วยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะมีกิจกรรมร่วมกันก็ทำให้เกิดความรักใคร่สามัคคีกันค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเรียกว่ารวมพลังกันนะนะคะและตอนนี้ก็คือที่หมู่บ้านของเราเราก็ปลูกนาต้องบอกว่านาอินทรีย์ใช่ไหมคะไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องช่วยใช้ปุ๋ยเคมีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะรวมพลังค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยนะคะข้าวที่จังหวัดสุรินทร์ปกตินะคะข้าวหอมมะลิที่จังหวัดสุรินทร์ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะหุงข้าวนี่หอมไปหลายต้องบอกหลายร้อยเมตรทีเดียวนะคะแล้วก็นอกเหนือจากข้าวหอมมะลิหอมแล้วนะคะยังปลอดภัยดีกับสุขภาพด้วยเอาละค่ะผู้ช่วยจันเพ็ญอยากจะฝากบอกนะคะว่าถ้าหากหมู่บ้านไหนนะคะเขาอยากมีความสามัคคีกันนะคะอยากมีเศรษฐกิจในหมู่บ้านนะนะคนพอมีเงินใช้กันในระดับหนึ่งทีเดียวผู้ช่วยจันเพ็ญอยากจะบอกว่ายังไงคะ
ก็อยากให้ ทุกคนหันมาทำ รวมกลุ่มกันทำเกษตรอินทรีย์อย่างนี้แหละค่ะคือผลิตข้าวกินเองเพื่อให้สุขภาพของคนในชุมชนของเราดีนะคะเมื่อเรามีสุขภาพสมบูรณ์แล้วก็มีการร่วมกิจกรรมสร้างความสามัคคีกันในชุมชนก็เกิดพลังนะคะทำให้เรานี้มีแรงบันดาลใจที่จะสร้างชุมชนของเราให้เข้มแข็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชาวบ้านมีเงินเหลือเก็บก็ออมออมกันในหมู่บ้านนี้แหละค่ะกองทุนหมู่บ้านบ้างกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้างอย่างนี้ค่ะคือทำให้เราพึ่งตนเองได้นะคะโดยไม่ต้องรอแต่หน่วยงานราชการให้มาให้ความช่วยเหลืออย่างเดียวค่ะ
อืมค่ะดีเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้ช่วยจันเพ็ญขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจันเพ็ญลายทองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนงิ้วนะคะท่านผู้ชมคะพบกันแน่นอนค่ะวันศุกร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะคะที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะที่อบตเป็นสุขนะคะซึ่งเป็นความร่วมมือกันค่ะในส่วนของสถานีโทรทัศน์ thai pbs โดยรายการสถานีประชาชนนะคะผู้ตรวจการแผ่นดินและก็ทางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจะจัดกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่หรือที่เขาเรียกว่าจังหวัดสร้างสุขสร้างรอยยิ้มนะคะก็จะไปจัดงานนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามครึ่งภายในงานก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆนะคะมาออกบูธคอยให้คำ